ดีเด่น2 ปีซ้อนนะครับวันนี้ประสบการณ์ 30 ปีมุ่งมั่นตั้งใจที่จะ รับใช้พี่น้องเพชรบุรี เพื่อสร้างก้าวใหม่ของเพชรบุรีนะครับ ในฐานะการเป็นเจ้าของประเทศคุณชูวิทย์มาแล้วนะครับ ขอบคุณมากมาพบกับพี่น้องเพชรบุรีของเรานะครับ
ประชาธิปัตย์พอดี
สวัสดีครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากคุณชูวิทย์ขอบคุณมาก ขอบคุณมากขอบคุณมาก เชิญนะครับเชิญ พบปะ พี่น้องประชาชนได้นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ลงก่อนมา
ประเทศไทยต้องมีคนกล้านะครับกล้าถือก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่กล้าแล้วก็ คนเพชรบุรีเราก็ประกาศได้เลยว่าเรา ไม่เอากัญชาอนาคตไปหมดนะครับ
เพชรบุรี ต้องเอาประชาธิปัตย์ ต้องให้พี่โลอลงกรณ์ อ่ะ
ชูวิทย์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  ถ่ายรูปนะถ่ายรูปนะ
ถ่ายเลยกดเลย
หอมจากเมืองเพชรนะครับ
ชูวิทย์ชูวิทย์ เวิร์กรุด
ใครหอมผมนี่ถูกหวย3 งวดติดกันนะ เอาบัตรไว้หน่อย เอาไว้หน่อย
ขอบคุณพี่ชูวิทย์นะครับวันนี้ก็มา พบปะพี่น้องชาวเพชรบุรีนะครับ ก็ติดตามท่านมาตลอดนะครับที่อยากจะมานานท่านก็ ช่วยต่อสู้นะครับโดยเฉพาะปัญหาการคอร์รัปชันปัญหายาเสพติดนะครับเพราะว่า
ในเสื้อของเสื้อ
การเมืองไม่ได้มีอยู่แค่ในสภานะครับทุกคนพี่น้องประชาชนก็สามารถที่จะเป็นปากเป็นเสียงเพราะว่านั่นคือภาษีของพวกเราประโยชน์ของส่วนรวมนะครับ
พี่ผมเอามวลชนมาให้พี่นะ
ฮะ
มาเพชรบุรีนี่มวลชนมาต้อนรับ
ก็มีคน อย่างคุณชูวิทย์
เอาเก็บ
เขาชอบ
นะครับ
ไว้หน่อยเก็บไว้
พี่มาก
ก็เป็น
หน่อย
เขาชอบ
เก็บ
คนที่
พี่ครับ
ไว้หน่อยเก็บไว้หน่อยเก็บไว้หน่อยเก็บไว้หน่อย
มีความกล้า
เนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ยชอบมากเลย
อ่ะ กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าก็มีกระเป๋าก็มีเอากระเป๋ากระเป๋า
ตรวจสอบการทุจริตนะครับ
กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า
จนได้ชื่อว่ามีโอกาสเข้าสภาใน 30 ปี
กระเป๋ากระเป๋า กระเป๋า มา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 
ก็ อยู่ของ
พี่ขอเสื้อตัวด้วย
เอาเสื้อมา
ขอบคุณมากเลยพี่ขอบคุณมาก
เสื้อมา เอาล้วงเลยล้วงเลยเอาเลยเอาเลย
ตรวจสอบปราบปรามคอร์รัปชัน
เอาเลยเอาเลยแจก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 เลย
ก็พูดตรงๆว่า
ของผมเอาสติ๊กเกอร์ไป
และท่านรู้ดี และท่านก็บอกว่าต้องการที่จะ ช่วยประเทศชาตินะครับปราบคนโกง แล้วก็ปราบยาเสพติดนะครับ
สติ๊กเกอร์ไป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 ไปติดไว้
สติ๊กเกอร์แฟนคลับเชิญบนเวทีได้เลยนะครับ เพราะว่าคืนนี้เห็นข่าวว่าไปขึ้นเวทีหลายพรรคนะครับไปประกาศต่อต้านยาเสพติดต่อต้านกัญชานะครับวันนี้ขอบคุณมากมาเพชรบุรีของเรานะครับ ขอบคุณมากจริงๆครับ
ยินดีครับ
แฟนคลับเยอะนะครับ นี่ถ้าลงสสเพชรบุรีสงสัยไม่ต้องหาเสียงเลย ขอบคุณมาก ขอบคุณมากจริงๆขอบคุณมากเลยขอบคุณมาก
ชาวเพชรบุรีที่รักและเคารพผมชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ พี่น้อง ในเขตหนึ่งเพชรบุรีต้องพี่อลงกรณ์เท่านั้น พี่น้องครับผมจะมาบอกเหตุผลว่าทำไมผมสนับสนุนพี่อลงกรณ์ ผมรู้จักพี่อลงกรณ์มา 20 กว่าปีและผมไม่เคยเห็นสสคนไหนนะครับเอาใจใส่ประชาชนอยู่ในสภาสนใจเรื่องกฎหมายติดตามให้พี่น้องเหมือนพี่อลงกรณ์ดังนั้นเพชรบุรีต้องเอาพี่อลงกรณ์พลบุตร เอาไว้ใช้ครับเบอร์ 7 เท่านั้น พี่น้องบอกกันไปปากต่อปากวันนี้ผมชูวิทย์มาสนับสนุนอลงกรณ์พลบุตรพรรคประชาธิปัตย์ มีนโยบายไม่เอากัญชา ไม่เอาเรื่องยาเสพติด พี่น้องวันนี้เราต้องลุกขึ้นตื่นขึ้น และช่วยกันลงให้กับหมายเลข 7ทำไมครับ พี่อลงกรณ์เป็นสส ผมว่า7 สมัยแล้วมึงเนี่ย
6 สมัย
6 สมัยแล้ว คนที่อยู่เป็นสส6 สมัย แล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องชาวเพชรบุรีโดยตลอดไม่กลัวเกรงอิทธิพลใดๆผมนั้นคนสีเทารู้เส้นทางของไอ้พวกสีเทามันดี ดังนั้นต้องให้พี่อลงกรณ์มาจัดการพวกเทาๆเสียหน่อยเทาๆนี่มันจะครองเพชรบุรีเหรอพี่
ไม่ยอมไม่ยอมเด็ดขาด
พี่ไม่ยอมอยู่แล้วพี่อลงกรณ์เป็นคนที่มีอุดมการณ์พี่น้องชาวเพชรบุรีพูดกันปากต่อปากครับวันนี้ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์มาเหยียบเพชรบุรีมือปงมือปืนไม่กลัวผมชูวิทย์ขอสนับสนุนอลงกรณ์พลบุตรหมายเลข 7ครับ หมายเลข 7กาไปเลยวันที่ 14 พฤษภาคมอย่าลังเลประชาธิปัตย์จะต้องเอาไว้กับเพชรบุรี พี่น้องครับหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ผมไปมาหมดภูเก็ตพังงากระบี่สงขลาถูกซื้อครับ ประเทศไทยนี่มันซื้อง่ายๆนะ500 1,000 1,500พี่น้องถ้าเกิดยังให้คนมาซื้อเสียงเอาเงินมาให้คิดดูแล้วกัน500 1,000แล้วมันเข้าสภาไปมันจะเอากลับไปสักเท่าไหร่ พี่น้องเขตนี้หนูเยอะไหม มีหนูไหม นะต้องไล่ให้หมดนะไอ้หนูเนี่ย หนูต้องไล่นะ อย่าให้มีไว้นะแต่เพชรบุรีผมได้ข่าวว่าหนูมันกลัวมันไม่ค่อยมา ดังนั้นพี่น้องที่อยู่ที่นี่ไม่ว่าจะขายผัก ก็เป็นผักทองคำขายอะไรผลไม้ทองคำตลาดเนี่ยขอให้เป็นตลาดทองคำค้าขายร่ำค้าขายรวย มีหลานก็ขอให้เลี้ยงมีลูกก็ขอให้เก่งมีพ่อมีแม่ขอให้สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงมีผัวก็ขอให้รักมีเมียก็ขอให้ หลงมารับบัตร สติกเกอร์อันนี้ผมประชาชนนะผมไม่ได้เกี่ยวเรื่องของพี่อลงกรณ์เลยนะผมเป็นประชาชนผมเดินมาจ้าเอ๋ มาจ้าเอ๋กับพี่อลงกรณ์รู้จักกันนี่รู้จักกับพี่ตั้งแต่ปี 2547 ปีนี้จะ 20 ปีแล้วดังนั้นผมดูคนมามากเห็นคนมาเยอะนักการเมืองนี่ผมเห็นมาในสภาโดยตลอด ท่านอลงกรณ์อยู่กับผมอยู่กับท่านอลงกรณ์เนี่ยตั้งแต่เข้าไปในสภา รู้จักนิสัยรู้จักอะไรกันดีดังนั้นผมกล้าพูดครับเต็มปากเต็มคำแบบวันนี้ผมชูวิทย์สนับสนุนอลงกรณ์พลบุตรเบอร์ 7ครับ เบอร์ 7ครับ เบอร์ 7ครับ
ทั้งสามเขตเลย
3 เขตเบอร์ 7หมดเหรอ
ใช่
ฮะ
เขต1เขต2เขต3
ทั้ง3เขตเบอร์ 7หมดเลยดีกว่าดีเหมือนกันเบอร์เขต 1เขต 2เขต 3เบอร์ 7หมด พี่น้องครับ บอกไป
เดินออกมือให้
หมายเลข 7ผมชูวิทย์สนับสนุนอลงกรณ์ผมเป็นคนกล้าชนผมมา ผมไม่มีอะไรครับผมเป็นประชาชนคนธรรมดา เบอร์ไม่มีพรรคไม่มีแต่สำหรับเพชรบุรีสนับสนุนประชาธิปัตย์อลงกรณ์พลบุตรสาเหตุเพราะอะไรครับนี่คือคนจริงนี่คือคนทำงานนี่คือคนที่ รับความเดือดร้อนของชาวบ้าน และอยู่ในสภาทำอะไรครับดูแลกฎหมายดูแลเรื่องต่างๆ กฎหมายต่างๆผ่าน ท่านอลงกรณ์พี่อลงกรณ์ที่รักและเคารพของผมกี่ฉบับเป็นสสมาไม่รู้กี่สมัยพี่น้องถ้าไม่ใช้อย่างคนอย่างอลงกรณ์ พี่น้องก็จะงงแหละครับเพราะว่าเอาคนใหม่เข้าไปต้องไปเริ่มต้นใหม่และคนใหม่เข้าไปเนี่ย มันสีเทาหรือเปล่า มันสีอะไร ดูแล้วมันสีขาวแต่จริงๆลึกๆนั่นมันสีเทานะ ดังนั้นพี่น้องและตลาดที่เขตเพชรบุรีไม่ว่าเขตไหนเขต 1เขต 2เขต 3เบอร์ 7เบอร์เดียวเอ๊ะทำไมได้เบอร์ 7ได้เบอร์ 7เบอร์เดียวเท่านั้นพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะตะเวนและผมจะขอแจกของชำร่วยของผมเองนะครับเงินผมเองงบผมเองไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคนข้างๆนี้เลยนะครับดังนั้นมาเลยครับมารับกับผมเพราะส่วนมากรับแล้วจะถูกหวยแล้วไม่ใช่ถูกหวยงวดเดียวนะ3 งวดติดต่อกันนะครับ 3 งวดอะ เอามาเลยเอามาเลยพี่รับเลยพูดมาเลย
ขอบคุณพี่ชูวิทย์นะครับวันนี้ได้มีโอกาสมาพบกัน
เอามา
ก็เหมือนชะตาชีวิตนะครับที่ชูวิทย์ได้มาเพชรบุรีแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ขอบคุณก็คือว่า
เอาไปเลยครับไปเลยครับ
ไม่ใช่เรื่องของการสนับสนุนผมเพราะว่ารู้จักกันต่อสู้เพื่อส่วนรวม
เอาไปแจกกันเลย
แต่ขอบคุณที่ ผมไม่ต้องการให้เพชรบุรีนั้นมียาเสพติดระบาดไปทั่ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกัญชาพีเสรีเป็นคุกคามอันตรายต่อ ลูกหลานนักเรียนนักศึกษาของเรา
หมดยังอ่ะ
แต่ยาบ้ายาเสพติดทุกชนิดจะต้องไม่มีใน
มาหมดยังกระเป๋า
เพชรบุรีของเราเพชรบุรีต้องเป็นเมืองสีขาวครับ ผมเอง
หมดยัง
พี่น้องรู้จักดีที่เราจะลุกขึ้นมาสู้เพื่อสร้างก้าวใหม่ของเพชรบุรีนะครับ
เดี๋ยวมาอีก มีป่ะเสื้อไม่มีเหรอกระเป๋าไม่มีแล้วเหรอ
ทั้งเรื่องของ การพัฒนาเศรษฐกิจการค้าการขาย วันที่ 14 เป็นวันสสเขต เลือกพรรค
มีไม่ต้องเลยไม่ต้องรีบมี
ดังนั้น วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่ขอบคุณพี่ชูวิทย์อย่างยิ่งนะครับ
มันสนุกจังเลยนะ
เอาสติ๊กเกอร์บ้างอะไรบ้าง วันนี้ก็มาปลุกกระแสนะครับในการที่จะช่วยกันต่อต้าน กัญชาเสรีพีกันโดยไม่มีการควบคุม ลูกหลานเราก็ตกอยู่ในอันตรายรวมทั้งยาเสพติดทุกชนิดนะครับ
มีอีกเยอะแยะ
ก็ขอบคุณรวมทั้งการรณรงค์ต่อต้านการซื้อเสียงขายสิทธิ์นะครับ กินเหยื่อไม่กินเบ็ดนะครับเพราะว่าคุณค่าของผู้แทนราษฎรมีมากกว่ามูลค่า
มี
ใครให้มารับไว้ แต่ว่า ให้คิดถึงคุณค่าของคนเพชรบุรีเมืองเพชร
สุขุมวิทภูเก็ตพัทยาและที่หัวหิน ดังนั้นไม่ใช่การแพทย์การทางเลยครับ
มีเอาหมวกก็มาให้
อ่ะ
นะครับหมวกก็มาให้
อ๋อยินดีครับ ให้ผมใส่เหรอโอ้ ได้ขอบคุณมาก ผัวผมมันผัวโต
ขอบคุณมาก
พี่น้องผมอยากจะพูดเรื่อง
เอาสติ๊กเกอร์เหรอขอสติ๊กเกอร์3 ล้านเนี่ยขออีก เอาอยากได้เอา
กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า
กระเป๋า
กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า
เอาแฟนคลับเยอะมาก กระเป๋าชูวิทย์นะครับ มีสติ๊กเกอร์รณรงค์นะเอาไปใช้ประโยชน์นะครับในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดนะครับ
เอากระเป๋านี่หน่อย
ครอบครัวไหนมียาเสพติดเข้าไปในบ้านก็เหมือนทุกทั้งครอบครัวตลอดชีวิตนะครับนั้นช่วยกันรณรงค์ นะครับที่มาช่วยเพชรบุรีตั้งไปมาเหนือใต้ออกตกนะครับวันนี้ก็สาของเรา ไม่ให้ตกอยู่ในอันตรายของยาเสพติด ผมเองต้องขออนุญาต พี่น้องเลือกอลงกรณ์เบอร์ 7ครับเขต 3อภิชาติสุธาแป้งเบอร์ 7มันไม่ได้มีคุณค่า แต่อย่างใด อยู่ที่พี่น้องจะต้องตัดสินใจครับเพราะนี่คืออำนาจของการล่าอยู่ที่ตรงนี้ครับ ผมไม่รู้ว่า วันที่ 14 พฤษภาคมผลการเลือกตั้งจะเป็นอย่างไร